จะดีแค่ไหน ถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆ จากรอบตัวคุณ กับยุคใหม่ของการสร้างรายได้ จากการใช้จ่ายของคุณ ไม่ว่าจะช้อปปิ้ง จองโรงแรม ร้านอาหาร ตั๋วเครื่องบิน จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ หรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไป จะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันที กับสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ ด้วยแอป Shop Genex แอปแรกและแอปเดียวในประเทศไทย ธุรกิจแนวใหม่เพิ่งเปิดตัวมา เป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้จ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียว สมัครง่าย เพียงกรอกข้อมูล ยืนยัน OTP และดาวน์โหลดแอป เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างรายได้ง่ายๆ กับมิติใหม่ของการสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดด้วย Shop Genex สนใจรีบสมัครมาเป็นต้นสายธุรกิจกับเราได้เลย สมัครฟรี